วัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับ
เรา ทีมงานห้าธาตุก็มาตรวจฮวงจุ้ยให้กับลูกศิษย์ที่ชลบุรี
เออ
โอ้โหบ้านนี้ไม้ทั้งหลัง
ไม้หลังไม้ข้างหลัง
อ่าฮะ
ก็เห็นส่งรูปไปยังตกใจ
ป๋าตกใจที่เห็น
อืม คือพี่ไม่เข้าใจว่าที่เดี๋ยวนี้ไม้แบบนี้มันฮิตนะแต่ว่ามันแตกต่างจากไม้บ้านไม้หญิงก็เคยอยู่บ้านไม้อ่ะ
ใช่
มีตาไหม
ทำไมไม่มีก็ไม่รู้ตอนนั้น
เออ
มันเหมือนกับแต่ก่อนเขาใช้ไม้
ไม้แท้เขาใช้แก่นไม้ต้นไม้สมัยก่อนมันแบบ
ใช่ไหม ใช่
คนโอบ
เออ
3 ศอก4 ศอก6 ศอก8 ศอก
แต่ตัวไม้มันไม่เป็นแบบเนี้ยงง
ทีนี้พอลำต้นมันใหญ่ไงมันก็ไม่มีตาไงไอ้ตาพวกเนี้ยมันจะเกิดตรงที่เป็นกิ่ง
อืม อ่า
พอมันเป็นกิ่งแล้วพอมันตัดปุ๊บแล้วมันซอยไม้ไม้มันยังเป็นไม้หนุ่ม
ค่ะ อ๋อไม้หนุ่มกับไม้แก่ไม่เหมือนกัน
ไม้ที่อายุแบบเยอะๆเมื่อก่อนสมัยโบราณแล้ว
สมัยก่อนน่ะที่สร้างเป็นหลังๆอะก็ไม่เห็นมีตาไม้สักกะตา
ไม่ค่อยมีน้อยมีน้อยมาก
แทบจะไม่เห็นเลยยิ่งโอ้โหบ้านคุณปู่เนี่ย
ใช่ใช่ แล้วเขาก็จะคัดไม้แต่ว่าสมัยนี้ไม้แพงไง อะไรก็เอาขอให้เป็นไม้ไม้จริง
อืม
อารมณ์แบบเนี้ยถ้ามันเป็นรีสอร์ทนะโอเคนะแต่ถ้ามันเป็นบ้านอยู่ประจำไม่โอเค เราเคยนะถ้าจำเคสได้เราเคยไปเคสหนึ่งที่ลำปางจำได้ไหม
ที่
เป็นโรงไม้
อืม
แล้วเขาก็ทำไม้เขาเป็นรีสอร์ทแหละแล้วนี่ไปออกแล้วก็เขาก็มีอาชีพเสริมคือทำไม้ขายใช่ไหม
อืม
แล้วลูกอ่ะฟ้องแม่ติดคุก
จำได้ที่
เออที่อาจารย์ถ่ายรูปมาว่าเขาเรียกว่าตาปีศาจมันจะมีตาไม้สองอันอยู่แล้วเวลาเรามองเข้าไปที่ผนังมันจะเห็นเหมือนหน้าคน
เออ ที่ลูกจบกฎหมายมาใช่ไหมแล้วใช้กับใครไม่ใช้
เออเออ เออ
ใช้กับครอบครัวไปเลยแล้วก็
เออ ส่งเรียนจบกฎหมายปุ๊บฟ้องแม่ติดคุก
ฟ้องพ่อนะรู้สึกจะเป็นพ่อที่เป็นชาวต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ชาตินั่นแหละ เออ
จำได้
ประมาณนั้นเนี่ย
อ่า
แล้วการอยู่แบบนี้มันก็จะทำให้มีปัญหานิดนึงว่ามันจะยุ่งยากหน่อยนะ
อืม
แล้วก็แต่ดีที่สุดคือการกลบสีมันนะเกลื่อนสีเอาทำให้สีมันกลายเป็น สีธรรมชาติ
อืม
หรือว่าเป็นสีจำบ้านที่จันทบุรีได้ไหม
ใช่จำได้จำได้
อ่า
อันนั้นเขาใช้สีขาวเลย
สีขาวเลยใช่
มันก็จะดูสว่างแล้วก็ดูดี
สว่าง ดูดี
ใช่
เหมือนวัง
อืม
นะพระราชวังในรัชกาลที่5เนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งหลายเนี่ยวังทั้งหลายเนี่ย
อ่าอ่า
ก็ไม่ได้เป็นไม้เปลือยนะเป็นสร้างจากไม้แต่ว่าทำสีพาสเทลมันจะเป็น
ค่ะ โทนสี อ่า อ
อ่อ่นๆนวลๆแล้วมันก็จะดูบ้าน
อนๆใช่ค่ะ สีเหลืองบ้างสีอะไรบ้างแต่ก็ดูน่ารักมาก
มันก็จะดูบ้านดูดีแล้วดูสว่างขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ลบความเป็นอัปมงคล
อืม
นะส่วนบ้านหลังนี้ต้องเท้าความก่อนว่าเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์มานานแล้วเนี่ยเราอะ ไม่รู้หญิงทันมาตรวจบ้านเขาบ้างไม่รู้บ้านเขาเป็น สมัยก่อนเป็นบ้านแมลงแล้วก็
ปีไหนเอาปีก่อน
โอ้โห
ถ้า56ประมาณแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม 60
มา น้องบอกพี่ตาโตมา
มันเป็นบ้าน ประมาณบ้านแมลงอ่ะแล้วก็เขาก็สร้างต่อกัน
อืม
สร้างต่อกันซ้อน
มาแล้วเพราะว่า56พี่มาพี่ทำงานแล้วอ่า
บอกอายุแก่มากนะตอนนี้ฮะนี้67แล้วอ่ะ
อุ้ยตาย หมายถึงอายุใคร
อายุงาน
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละก็แก้ไขไปตอนนั้นก็แก้ไขไปตามสภาพตาม ตั้งเคสใช่อาจารย์ก็ไม่ไล่ใครออกแหละ
อืมอืม
ก็ช่วยเหลือไปค่อยๆปรับแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็เตือนไว้นะว่ามันอยู่ได้ไม่นานนะประมาณสัก
อืม
6-7 ปีอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีหมดอายุมันละ
ไอ้บ้านแมลงนั้นอ่ะ อืม ค่ะ
ก็พอดีเขาก็ ขายบ้านนั้นไป
อืม
มันก็เลยมาสร้างใหม่ แต่ทีนี้จองมานานอีกป่าก็ไม่มาทีหนึ่ง
อ๋อก็ทนไม่ไหวแล้ว
พ่ อใจร้อน
จ้ะก็เลยสร้างหลังนี้ขึ้นมา
คุณตาใจร้อนคุณตาไปคุยกับช่างไว้หมดแล้ว
อ๋อ
ก็เลยต้องสร้าง
ค่ะ
แล้วก็ เอาใช้ความรู้พื้นฐานที่มีก็คือ
อืม
ลานโล่งๆแล้วก็ไม่มีห้องน้ำห้องครัวในบ้าน
เขา
นี้บ้านนี้น่ารักมากนะมีห้องน้ำห้องเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าปวดท้องพร้อมกัน
อ่า
<laughs> ถึงขั้นเป็นสงคราม
เออ อันนี้มันบ่งบอกให้เขาให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปแคร์เรื่องห้องน้ำเออเขาก็สะดวกใช้สอยเออใช่
เมื่อก่อนมันก็มีห้องน้ำห้องเดียวอะ มันก็อยู่กันได้
อ๋อแต่ก่อนมีเสียง
ฮะ
แต่ก่อนมีเสียง
เหรอ
ถึงใครถึงมัน <laughs> แล้วเรื่องชัยภูมิเป็นไงคะ จริงๆแล้วก่อนที่จะสร้างบ้านเราก็เคยเน้นว่าชัยภูมิ 80%
ก็ โอ้โหอันนั้นชัยภูมิอันนี้ติดลบ อยู่ในโคตรลึกอันนี้ยังดีนะบอกทางชุดตามหลังมาตาโตมาทางถนนใหญ่ใช่ไหม
อืม
อีป่าเนี่ยมันมาตาม GPS มันเข้าพาเข้าป่ามาอ้อมอ้อมอ้อมมาถนนจากใหญ่ๆกำลังสร้างเหลือเลนเดียวสวนกับเมอร์ไซค์มันต้องถอยหลังให้เมอร์ไซค์ออกไปก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทะลุมาเอ๊ะลงทางลูกรังมามันหลอกผมเปล่าวะ
อ่าอ่าอ่า
แต่มันก็มาได้มันก็มาจนถึงแหละ
โอเค อ่ะ
ทีนี้แล้วมันก็เอียงฝั่งมังกรมันต่ำ
โอ้ฝั่งซ้ายของพื้นที่บ้านของพื้นที่เลยใช่ไหม
ของที่อ่ะมันต่ำ
มันลงไปเป็นอะไรเป็นเหมือนกับ
มันก็เป็นถนนลงไปที่เวลาตาโตมาตาโตจะขับขึ้นเนินไง
อ่าอ่า แล้วมันก็ลงไปเป็นทุ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นแหละเท่าที่เห็น
แต่ว่า เป็นทุ่งแล้วก็
เออมันก็เป็นทุ่ง
นั่นแหละมันก็ต่ำไม่มี
หลังมีภูเขาไหม โล่งๆ
ใช้ช่วงเป็นโล่งๆมันก็เป็นโล่งๆถนนก็เป็นถนน
สรุปเขาหาพื้นที่โล่งๆแล้วก็สร้างถนนเข้ามาเอง
ไอ้สาธารณประโยชน์นั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยได้พัฒนา
อ่าอ่า ค่ะ
ก็อันนี้ในเมื่อว่าสร้างไปแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว
โอเค
มีแต่ว่าทำยังไงจะดึงพลังให้เข้ามาได้เยอะที่สุด
อือฮึ
งั้นอันนี้ป๋าแนะนำเข้าไปแล้วข้างนอกให้เข้าไปทำลูกระนาด
อืมดักพลังไม่ให้ตกไปจากฝั่งมังกรตรงนั้นที่มันต่ำลง
คือพลังมันวิ่งมาจากฝั่งเสือสมมตินะถ้ามันมาจากฝั่งเสือมันก็จะมาจากสูงใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไหลลงไปเร็วเลยไปก็จะเป็นฝั่งมังกร
ค่ะ อืม
เราก็ทำลูกระนาดชะลอไว้
ดักไว้ทางตรงนั้น
ให้มันค้างอยู่ในบ้านนานนิดนึง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงพอมันมาจากฝั่งเสือเนี่ยรถมันต้องวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว วิ่งขึ้นเนิน
อืม
พอขึ้นเนินมาใช่ไหมยังไงมันก็ไหลลงมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นลูกระนาดลูกเดียวข้างเนี้ย
ค่ะ อืม
มันได้ทั้งไปทั้งกลับ
ทั้งคู่
แต่ว่ามันก็มีอีก ตรงข้าม มีซอยเล็กๆไปเข้าทางเข้าบ้านเขา
อ่า
มันจะเยื้องๆกันหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำลูกระนาดเลยซอยไป
มันก็จะไปเข้าซอยอีก
มันจะไหลเข้าบ้านเขา
อ๋อ
มันก็จะเลยบ้านเราไปเพราะฉะนั้นมันจะต้องเยื้องลูกระนาดมันจะต้องเอียงมานิดนึง
อ่า อ่าอ่า
ให้ก่อนถึงซอยเขา
มันก็จะไปไหลเข้าบ้านคนนู้นคนอื่นเขา
ไม่เข้าละไม่มัน
ไปซอยคนอื่นแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เมื่อกี้เออ
เมื่อ เราก็จะปิดไว้
อืม
มันก็จะเข้าบ้านเราก่อน
เข้าใจบ้านเราบ้านเขา
บ้านเราบ้านเขา
อืมอืม
นั่นแหละ
เราก็ดักพลังให้เข้าบ้านเรานะค่ะ
เดี๋ยวประมาณ อันนี้ก็คือควบคุมได้เท่าที่ควบคุมส่วนข้างในเนี้ยโอเคแล้วมีห้องน้ำห้องครัวอยู่ข้างนอกตัดขาดอากาศแสงเรียบร้อยหมด
อืม ค่ะ
เน้นแต่เรื่องสีกับเรื่องเหลี่ยมเรื่องคมเพราะว่าพอมันเป็นงานไม้เนี่ยช่างไม้เขาต้องโชว์ฝีมือ ในการทำเหลี่ยมมันต้องคม
โอ้ อืม อืม
แต่ในทางฮวงจุ้ยเราไม่เอาเราก็ต้องลบอันนี้พื้นฐานก็คือลบเหลี่ยมไป
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมาปรับขยับ
อืม
พื้นที่ในการใช้สอยในบ้านเนี่ยให้มันถูกต้องเนี่ยเรา
อืม อืม
ก็ทำแปลนเหมือนกัน
ค่ะ
นะ
เป็นบ้านชั้นเดียวนะสองชั้น
เดียวสองชั้นอันนี้ครัว
อ่าฮะ
นะ
คือถ้าเป็นบ้านสองชั้นอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องทำทั้งทุกชั้นที่มีห้องสำคัญด้านล่าง
อันนี้ข้างบน
ด้านล่างเนี่ย
เรายังไม่รู้ไงว่าเราจะดีไซน์ให้ใครอยู่ไงเพราะข้างล่างมันมีสองห้องนอนข้างบนมีสองห้องนอน
อืม ค่ะ อย่างก่อนอื่นคนที่สำคัญเช่นหัวหน้าครอบครัวยังไงอะ
อันนี้ก็มีปัญหายังตัดสินใจกันไม่ได้
ว่าใครจะเป็นหัวหน้าครอบครัว
ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ว่าเท่าที่ป๋าคุยมาน่าจะคุณแม่
เอาก็
คุณแม่กับคุณพ่อนะ
ค่ะคุณแม่
แต่ว่าถ้าโชคดีแม่กับพ่อเป็นเลขเดียวกันก็โอเค
คุณแม่คุณพ่อก็คือหมายถึงว่าเป็นคุณยายกับคุณตาของหลานน้อยๆนี่แหละใช่ไหมคะโอเค
คนที่เชิญเรามาเนี่ยเป็นลูกชายคนโตเขาไปเรียนกับป๋าทำแซกีด้วย
เป็น ก็รุ่นลูก อ่า
แล้วก็เชิญอาจารย์สัวบ้านตอนนู้น
อืม แล้วอันนี้ที่ใช้ดวงอยู่เนี่ยคือกระต่ายหนึ่ง
กระต่ายนี่ กระต่ายนี่คือแม่ ใช่ไหม พ่อแหลมเชียว
พ่อสิ หนึ่ง
นะมังกรคือแม่
ส่วน ใช่โอ้
มังกรหกเห็นไหม
เป็นสามประสานนะ
กระต่ายมังกร
อืม
16ด้วย
ใช่ บ้านแปดไหม
ไม่ใช่บ้าน 7
บ้านเจ็ด บ้านเจ็ดนะคะทิศตะวันตก เอาละแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มีแส้
เราก็
ไปทำไซกีมาแล้วมีแส้เป็น
ใช่ โอ8ละ89 89 1689มีครบหมดแล้วไม่มีปัญหา
68แล้ว 1689แล้วโอเค คนไหนทำ
นู่นตัวเล็กๆนี่ตัวปิ๋วๆเนี่ย
อ๋อตัวเล็ก ตัวน้อยทำได้หมดเลยค่ะได้ไปถึงคุณยายคุณพี่คุณพ่อคุณแม่
ได้ครบได้ครบ
ได้ครบครบครบทีม
อาจารย์ก็หาวิธีให้แหละนะ
อ่ะดีดีดี อืม
อ้าวเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามา
อ่ะ
ปรับกันแล้วกันว่าจะเอายังไง
ค่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะปิดท้ายนะคะพาให้ FC ไปดู
นี่กองข้าว
แสง ต้องมีช้อนด้วยเหรอ
อ้าวมันกินยังไง อันนี้คือความรอบคอบ ได้กินใส่อัญมณีแต่เหรียญใส่เงินได้นะเอาเงินจริงๆ
ชอบอ่ะ ก็คือเงินนั่นแหละเงินหนึ่ง
เงินเหรียญเหรียญต่างประเทศเหรียญอะไรก็ใส่ไป
อะไรอย่างเงี้ยใส่ไปเถอะ
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้อง168ใช่ไหมคือถ้ามีก็ใส่ลงไป
เออ ผมป๋าใส่ทองคำ
เนอะเต็มกล่องยัง
เป็นก้อน 1 บาท
เหรอแล้ว
ไอ้ที่เต็มอะเยอะเลยมาจากงานไหว้ไทยจริงอีก
<laughs> แกะกินได้ด้วยใช่ป่ะ
แช่แข็งไว้
แช่แข็งไว้อันนี้ให้ดูเหลี่ยมนะอย่างที่บอกพอเสาเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมทุกอย่างเลย เหลี่ยมเหลี่ยมหมดเลยนะคะก็เดี๋ยวเขาจะต้องปรับให้มัน มนมากขึ้นเก็บมุมเก็บมุมนี่โอ้ยแหลมเปียบ มาทีนี้ เขาก็ อันนี้นะอาการเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับบ้านวัว
มันบัว
มีวิธีการเปิด
ก็มันก็ยังดีมันก็มีแสงไง
ตรงนี้แหละ มีแสงโอเคแต่ด้วยความถ้าบอกว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเปลี่ยนทาสีใช่ไหมคะมันจะสว่างมากขึ้นแล้วก็จะดูไม่ทึมอย่างนี้
เออเออ นี่แหละ
ด้านหน้าเท่าที่เห็น นี่ค่ะ ที่บอกว่าเป็นถนนแล้วมันต่ำลงไปเรื่อยๆนะ
อืม
แต่ว่าลานหมิงถางใหญ่มากลานหมิงถางก็เท่ากับความสูงของตัวบ้าน ทับลงไปน่าจะประมาณนี้โดยประมาณแล้วก็มีลานสำรองด้านหน้า ก็ถือว่า มีลานกว้างมากพอสมควรค่ะรอบบ้านก็ปลูกไผ่เก็บพลังประตูรั้วสีแดง
นี่ไงนี่แต่ตรงนี้
มาถึงก็รู้เลยว่าเป็นลูกศิษย์
ที่เราพูดถึงเนี่ยอย่างเงี้ย
ยังไงคะมา เดี๋ยวขออนุญาตไปดู ตา
เหมือนไหม
ปรีศาจ
พูดเลย
อันนี้ก็แบ๊วหน่อยนะเนี่ยยังโอเคอยู่บ้านเนี้ย
ยังไม่โหดนะให้บ้านนู้นโหดเลย
ยังไม่โหด เนี่ยยังแบ๊วแบ๊วอยู่นะคะ เนี่ย สมมุติว่า คุณใส่ปาก ใส่จมูกไปนี่ใช่เลย เราเคยเจอตาที่โหดกว่านี้คือชี้ๆแล้วก็ดำๆน่ากลัวมาก วันนี้ยังตาสวยตาหวานอยู่ บ้านนี้ตายังไม่โหดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะคะดูการวิเคราะห์แล้วก็ช่วยแก้ไขปรับปรุงแก้ไข ขาดตรงไหนก็เสริม แล้วก็เติมเข้าไปกัน